ครับสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการพิมพ์ข้อความในลักษณะแนวตั้งบนเส้น path นะครับ อย่างแรกเลยนะครับนักเรียนนะครับก็วาดรูปร่างขึ้นมา 1 รูปนะครับ ตามรูปร่างที่นักเรียนจะออกแบบในชิ้นงานของนักเรียนเองนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อได้รูปร่างเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ นะครับในส่วนของเครื่องมือนะครับที่ชื่อว่า vertical นะครับ Type on a Path Tool นะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ แล้วเราก็มาคลิกบริเวณเส้น path ที่เราต้องการนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไป นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับข้อความที่พิมพ์ลงไปนะครับ หรือว่าอักษรที่พิมพ์ลงไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เป็นแนวตั้งตามเส้น path นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะ ปรับขนาดได้ นะครับ ปรับขนาดนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ ตัวอักษรเข้าไปเพิ่มได้นะครับ นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ